ซ่อมดีๆนะเพื่อนซ่อมดีอยู่แล้ว รู้สึกว่าที่นี่มันเปลี่ยนแปลงจริงเลยไม่เห็นมีอะไรมา
เพื่อนรับนะโอเคเพื่อนรับแล้ว
ฉันรับอยู่แล้วนะอ่ะเป็นตัวนี่เป็นไงอ่ะ
เอาหมดสนุกเลยอ่ะ
ก็เราต้องต่อสู้นี่เออสนุกเอออะไรอ่ะ
ช่วยด้วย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 
โอ้โหพวกกูส่งฟังไว้ก็เพราะวันนี้นั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะจากที่จะฆ่า
เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ
จะใช้หมดเลย ฉันโมโหมากเลยนะเนี่ย ใคร
มันใครมันเอา
แก นะแก
รอตาย
วันนี้จะจะแก้แค้นให้สมใจเลยอ่ะ
ตัวบ้าแล้วนะ มาหมดเลย
เดี๋ยวแกแกที่จะโดนฟิตดูแก
ด้วยนะ